สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้ พี่ขวัญ ค่ะ จากช่องที่ดินดี by พี่ขวัญนะคะ ก็จะมาอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลพยุห์นะคะ พาทุกคนมาชมที่สวยๆอีกครั้งค่ะ ไม่ไกลถัดจากสำนักงานเทศบาลตำบลพยุห์จะมีที่ดินที่น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงในการที่จะทำบ้านจัดสรรหรือสวนบ้านสวนเกษตรนะคะ ในที่ดินสวยๆทำเลที่น้ำไม่ท่วมอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเป็นซอยเล็กๆตรงนี้นะคะกัลยาข้างๆกัลยารีสอร์ท ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลพยุห์ไปไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นถนนนะคะ ตรงนี้เป็นกัลยารีสอร์ทค่ะ ส่วนนี้ก็จะมีพื้นที่ที่ใช้ในการทำรีสอร์ทบรรยากาศดีค่ะ ชายทุ่งนะคะ ดูนะคะนู่นเดี๋ยว ยังไงก็จะพามาแวะชมนะคะ เนี่ย ดูต้นข้าวนะคะที่นา ถนนกว้าง สามจุดห้า เมตรค่ะ ตรงไปนะคะ โค้งนิดหน่อยดูสิคะบรรยากาศบรรยากาศดีไหมคะ มีบ้านแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้ว เนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ เราจะเลี้ยวเข้าตรงซอยเนี่ยสาม คือถัดมาไม่ไกลไม่ถึงห้าร้อยเมตรค่ะทุกท่าน นะมันก็จะผ่านทำเลนี้ทำเลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งซอยนี้ก็จะแยกเข้ามาผ่านเขตแดนของทำเลบ้านตรงนี้นะคะ พอผ่าน สามแยกไปไม่ไกลค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ทำเล อีกหนึ่งทำเลซึ่งเป็นทำเลทำเลที่สามารถเชื่อมไปตัวอำเภอพยุห์ได้อีกเส้นหนึ่งนะคะ ออกไปโรงพยาบาลพยุห์ได้ด้วยกำลัง ที่จะสร้างถนนคอนกรีตต่อไปอีกนะคะ ด้านนู้นจะเป็นบ้านพักค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม นี่คือนะคะ ที่ดินผืนดังกล่าวนะคะ ที่ดินผืนดังกล่าวค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ดินผืนดังกล่าวนะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์ที่กำลังจะสร้างทางลูกเอ่อทางคอนกรีตนะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะ หลังเทศบาลตำบลพยุห์ หน้ากว้างทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ พื้นที่นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แบบว่าเทไว้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ นี่ ติดจะเห็นว่าติดถนนคอนกรีตค่ะ ตรงนี้เป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังเทศบาลตำบลพยุห์ไม่ไกล ประมาณ สอง สามร้อย เมตรค่ะ สามร้อย สี่ร้อยเมตรนู่นแหละ ห้า เกือบห้าร้อยนะคะ ไม่ไกลนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทค่ะนะคะ แล้วก็มีในส่วนที่เป็นบ่อขุดบ่อน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ่อน้ำนะวันที่สี่ธันวาคมนะคะ ถ่ายทำมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้ว น้ำเต็มค่ะนะคะ พื้นที่ในบ่อน้ำนี้สองงานนะคะ ในส่วนนี้ก็คือสามารถที่จะสร้างบ้านได้แล้วหนึ่งหลังนะคะ ตรงนี้ พื้นที่ทำเลตรงนี้สามารถที่จะเนี่ยตรงนี้ถมไว้นะคะ เป็นส่วนที่สามารถเข้ามาบ่อได้นะคะ บ่อน้ำสวยๆเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสองงาน แล้วก็มีพื้นที่ตอนลึกไปด้านหลังอีกนิดนึง เป็นถนนคอนกรีตนะคะ จากถนนคอนกรีตมา พื้นที่ตอนลึกนะคะ จริงๆมันเลียบขอบสระฝั่งนู้น แต่เนื่องจากว่าหญ้าเยอะค่ะ ขวัญก็จะขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในในตรงนี้ ทุกคลิปที่มีการถ่ายทำจะได้รับการอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก่อนนะคะ แล้วขวัญก็จะเข้ามาดูพื้นที่ด้วยตัวเอง แล้วทุกท่านก็สามารถที่จะติดต่อนะคะ กับเจ้าของพื้นที่โดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ของเจ้าของพื้นที่ไว้ให้นะคะ จริงๆมาดูแล้วช่วงหนึ่งแต่ว่าเอ่อตอนเช้าเจ้าของท่านก็มาด้วย แต่ว่าพอพอดีว่ามันถ่ายคลิปได้ไม่สวยแล้วรายละเอียดไม่ครบ เลยมาเก็บอีกรอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะที่ลึกเข้ามานะคะนะคะ จากถนนคอนกรีตนะคะ ตอนลึกของที่ดินผืนนี้เนี่ยนะคะ จะเจ็ดสิบเมตร จากคอนกรีตตอนลึกเจ็ดสิบเมตร หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ซึ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ ทั้งหมดนะคะ สองร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ โดยนะคะ จะมีแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ หนึ่งก็คือพื้นที่ในการขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็บริเวณที่เป็นพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลานี่ก็จะถมไม่สูง ส่วนหนึ่งเพื่ออาจจะทำแบบว่าบ้านสวนหลังเล็กๆอยู่ตรงนั้นอีกนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ แล้วบริเวณนี้เป็นบริเวณรอบๆที่เป็นบ่อเลี้ยงปลา มีการถมดินสูงไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงบ่ออยู่ตรงนู้นนะคะ บริเวณที่มีการถมพื้นที่สูงไว้สองด้านเนี่ย คือสามารถปลูกพืชปลูกต้นไม้ปลูกอย่างอื่นๆได้หมดเลย เหมือนทำการเกษตรทั้งได้สวนหรือปลูกพืชพืชไร่อย่างอื่น หรือต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้ถมไว้ค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่มีการทำนาขุดเป็นพื้นที่ลุ่มทำนานะคะ อ่ะ ตรงนี้อึ๊บ เนี่ยนะคะ จากต้นไม้ต้นนู้นทางคอนกรีตทางนู้นลึกมา จนถึงตรงนี้ นี่คือตอนลึก นะคะ จากคอนกรีตเข้ามาตอนลึกตรงนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบ เมตร นะคะ นี่คือหลักเขตแดน นะคะ แล้วจากหลักเขตแดนตรงนี้ไปถึงฝั่งนู้นจะมีถนนสาธารณประโยชน์ ซึ่งณปัจจุบันยังเป็นทางลูกรังอยู่นะคะ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ เมตร โดยจะแบ่งเป็นสัดส่วนส่วนหนึ่งคือพื้นที่ทำนาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยว เอ่อ จะพาทุกท่านชมเดินชมไปเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อเช้านี้มันแดดร้อนมาก แล้วก็ประกอบกับว่าเจ้าของพื้นที่ท่าน ไม่สะดวกที่จะเดินกับเรา นี้ ท่านก็มาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปขวัญก็เลยมารีวิวอีกครั้งอะนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรา เดินชม พื้นที่ เอ่อ ก็มีการปรับให้เรียบเตียนนะคะ ในส่วนที่ทำเป็นผืนดินสูงๆ อยากจะปลูกพืชปลูกผักปลูกต้นไม้ ได้อีกเยอะเลยค่ะนะคะ เนี่ย ในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่แบบว่าขุดบ่อ นะคะ เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ในส่วนของทำนาเนี่ยทั้งหมดประมาณ สี่จุดห้า ไร่ นะคะ สี่ไร่เศษ จากนู่นนะคะ หลักเขตแดนอยู่ริบๆนู่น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 เห็นไหม นะคะ มาก็จะมีบริเวณนี้ เป็นเอ่อเนินดิน ตรงส่วนนี้เป็นเนินดินข้างๆ อ่า สระน้ำ นะคะ แหล่งน้ำนะคะ สระน้ำนะคะ ซึ่งใช้พื้นที่สระน้ำ อ่า บ่อน้ำเนี่ยประมาณสองไร่เป็นบ่อกักเก็บ เก็บน้ำ และพื้นที่ข้างๆนะคะ บ่อกักเก็บ กักเก็บน้ำเนี่ยจะถมขึ้นมาสูงกว่าระดับปกตินะคะ ประมาณห้า ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนติเมตรค่ะ และข้างๆบ่อกักเก็บน้ำก็ถมมาสูงกว่าพื้นที่ของการทำการเกษตรคือปลูกข้าวเนี่ย ประมาณ ห้าถึงหกสิบ เมตร คือด้านข้างสองด้านเราจะสามารถ ข้างบ่อน้ำทั้งสองด้านเราสร้างบ้านหลังเล็กๆ หรือว่าปลูกพืชปลูกผักปลูกอะไรได้หมด ยังเหลือพื้นที่ที่มีต้นไม้นะคะ ขนาดใหญ่บ้างประปรายค่ะ ไม่ได้ตัดลงทั้งหมดนะคะ ทุกท่าน ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมพื้นที่ที่มีการถมแล้ว ค่ะ ในบริเวณนี้คือจะสิ้นสุดบริเวณที่เป็น ตัวพื้นที่ทำนาเรียบร้อยนะคะ และมาสู่ส่วนที่มีการถมขึ้นเพื่อที่จะทำไร่ เช่นอาจจะทำไร่ยางไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังทำบ้านจัดสรร หรือว่าเออทำสวนนววิถีอย่างอื่นๆโคกหนองนาโมเดลบ้านสวนเกษตรปลูกพืชปลูกผลไม้ปลูกทุลงทุเรียน อย่างอื่นๆเพิ่มเติมก็คือใช้พื้นที่สวนนี้ซึ่งมีพื้นที่ที่ถมแล้วทั้งหมดประมาณ สี่จุดห้า ไร่นะคะรวมกันเป็น เก้า ไร่เศษนะคะโดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจากตรงพิกัดตรงนี้ไปจนถึงทางสาธารณประโยชน์นะคะอยู่ ข้างหน้านู้นนะคะบริเวณนู้นนะคะที่เป็นเห็นเป็นเงาดำๆมาค่ะตรงนั้นน่ะจะประมาณร้อยเมตรนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะและอีกส่วนหนึ่งค่ะหันมาทางนี้นะคะ ตรงพิกัดทางนู้นก็จะมีการถมไว้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันถมสูงประมาณจากบริเวณทำนาประมาณหนึ่งเมตรนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปชมกันนะคะทุกท่าน ค่ะ
จักล้านแล้วครับ
ห้าจุดห้า ล้านค่ะ เออเจ้าของเพิ่นอันนี้เป็นชาวบ้านอยู่แถบนี้ใช่ไหมคะ
บ่ครับผมอยู่อำเภอเมืองครับ
อ่าค่ะก็คือแถบนี้เป็นมีความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะนะนะคะก็มีคนมาดักหนูมาทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะทุกท่านเพราะฉะนั้นคือถือว่า อุดมสมบูรณ์แล้วปลอดสารพิษถ้าไม่ปลอดสารพิษไม่ค่อยมีใครมาอยากเนาะ นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรก็ได้นะคะธรรมชาติเหมาะสมบนพื้นที่มากกว่าเก้าไร่นะคะเก้าไร่เศษเก้าไร่เกือบสองงานนะคะ เอ่อก็จะมีสัดส่วนที่ ถมไปเรียบร้อยอย่างที่เห็นนะคะติดทางสาธารณประโยชน์ซึ่งไปทางนู้น ก็จะมีเพื่อนบ้านเนาะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้าน ทุกท่านนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านของเราเหมือนกันนะคะมีเพื่อนบ้านอยู่ทางนู้น ไม่ไกลนะคะประมาณสองร้อยเมตรได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสวนเกษตรกัน และส่วนนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์ที่จะเตรียม ในการทำถนนคอนกรีตค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ คุณพิเชษฐ์โมราท่านเป็นอาจารย์ข้าราชการบำนาญนะคะ และคุณก้อยค่ะเป็นน้องสาวของท่านเดี๋ยวขวัญจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะในส่วนนี้ นะคะเป็นทำเลที่ ไม่น้ำไม่ท่วมแล้วก็เหมาะกับการทำ เอ่อทั้งบ้านจัดสรรนะคะ ทั้งพักผ่อนหย่อนใจกรณีที่ว่าต้องการที่จะมาเป็น ชาวไร่ชาวสวนที่จังหวัดศรีสะเกษ และที่สำคัญคืออำเภอพยุห์นะคะอยู่ใกล้ๆเทศบาลตำบลพยุห์ นะคะใกล้โลตัสแมคโครใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานีตำรวจนะคะเดินทางได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ดังนั้นถ้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ พื้นที่นะคะหนีความวุ่นวายของเมืองกรุงเช่นอ่ากรุงเทพเอ่ยชลบุรีเอ่ยนะคะ แล้วต้องการมาพักผ่อนในจังหวัดที่มีความสงบนะคะ อยู่กับธรรมชาติผู้คนเป็นกันเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะไม่ท่วมด้วยนะคะเป็นถนนลูกรัง นะคะบรรยากาศดูนะคะบรรยากาศโอ้ ดูนะ ดูนะคะ นู่น ก็จะมีแบบว่า มีวัวนะคะ นี่บรรยากาศรอบข้างนะคะ เป็นท้องทุ่งนะคะ ยังมีต้นไม้เยอะอยู่นะคะ ไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หลีกพ้นจากความวุ่นวายต่างๆนะเดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูนะคะ เอ๊บ และนี่คือพื้นที่ อยากจะมาปลูกอะไรก็ได้บนพื้นที่ตรงนี้ค่ะ บนเนื้อที่เก้าไร่ สำหรับทางสาธารณประโยชน์ติดที่ดินผืนนี้ก็ สองด้านด้วยกันนะคะ หน้ายาวหน้าหน้ากว้าง สองร้อยยี่สิบเมตร ส่วนตอนลึกเนี่ยเจ็ดสิบเมตรนะคะ ที่ดินทำเลสวยค่ะ เราสามารถจะมาทำสวนป่าก็ได้นะคะ สวนยางพาราก็ได้ค่ะ ปลูกบ้านจัดสรรก็ได้ค่ะ มาเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แต่ที่สำคัญคืออยากให้เป็นบ้านบ้านสวนดีกว่าค่ะ คือเราจะทำได้ทั้งแบบสวนต้นไม้ยืนต้นนะคะ สวนผลไม้ สวนพืชเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็มีส่วนที่สามารถทำนาได้นะคะ มีส่วนที่สามารถที่เป็นบ่อนะคะ ก็เก็บน้ำหรือเลี้ยงปลา หรือทำกิจกรรมที่เป็นการเกษตรอื่นๆนะคะ อันนี้รอทุกท่านที่นะคะ เป็นเจ้าของมาจับจองอยู่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ขวัญนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม รับฟัง ให้การคอมเมนต์ และติดตามอย่าลืมนะคะ เก้าจุดสอง ไร่นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดค่ะ ราคานะคะ ไม่มีนะคะการบวกเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาผ่านเจ้าของโดยตรงคือ ห้าจุดห้า ล้าน สามารถแบ่งซื้อได้ในส่วนที่เป็นพื้นที่ถมแล้ว หรือจะเป็นที่นาแต่สามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงค่ะ คำมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาขับรถวนดูนะคะ พื้นที่นะคะจากตรงนี้นะคะ ที่เป็นทางลูกรังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปที่ตลาดเทศบาลนะคะ จริงๆทางนี้เป็นทางอ้อมนะคะ อยากให้ดูว่าเออพื้นที่เนี่ย คือเนื่องจากว่าขับรถเออเดินเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าค่ะ เดี๋ยวพาขวัญพาขับรถไปดูค่ะอ่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะสิ้นสุดทางลูกรังถึงตรงนี้ค่ะเอ้ยไม่ใช่ถนนคอนกรีตค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นถนนลูกรังนะคะ โครงการเข้ามาแน่นอนค่ะเส้นนี้นะคะ เพราะว่ามีการสัญจรไปมาแล้วก็มีหมู่บ้านมีบ้านนะคะ น้ำไฟเข้าถึงค่ะ น้ำเราปั๊มได้ค่ะ ส่วนไฟเนี่ยมาแน่นอนเพราะว่ามีบ้านใกล้เคียงนะคะ แต่ณปัจจุบันถ้าจะสร้างจริงๆอาจจะใช้ไฟขอไฟเกษตรหรือไฟโซล่านะคะ เมื่อไหร่ที่มีการเอ่อออกบ้านเลขที่นะคะ เราก็ค่อยต่อไฟต่อน้ำประปาเข้ามาถึงพื้นที่ได้นะคะ อ่ะ นี่ บรรยากาศดีๆค่ะ เห็นไหมคะ เออโอ้ ขออภัย สั่นนิดนึงนะคะ มือใหม่หัดทำค่ะ ให้อภัยด้วยนะคะ อาจจะยังไม่เก่งดังที่ใจ อยากจะทำแต่จะพยายามฝึกพัฒนาฝีมือนะคะ ท่านใดที่รับชมแล้วก็ ขอความเมตตาค่ะ <laughs> อึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนแบบนี้ข้างๆก็จะเป็นสวนเกษตรแล้วค่ะ นี่นี่พื้นที่นะคะ พื้นที่เป็นแบบนี้เลย อาจจะยังรกอยู่แต่เรามาตัดแต่งได้นะคะปรับพื้นที่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าฤดูฝนอาจจะต้องเอาเอาหินมาถมเพิ่ม แต่ว่าดินค่อนข้างแน่นแล้วค่ะ เราไปชม ตัวนี้เป็นฝั่งที่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ที่จะออกไป พื้นที่รอบด้าน นะคะ อึบ อึบ เออ รถก็เอาดันดันเอารถเก๋งมา <laughs> ตรงไปได้เลย จับเวลาดูนะคะ จากตรงที่ดินนะคะ ก็จะผ่านเป็นแบบที่นา ไม่ไกลก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ย นะคะ รถเก๋งผ่านได้ ปิกอัพผ่านได้ หกล้อผ่านได้ค่ะ ไม่ไกลก็จะเป็นเพื่อนบ้าน ฝั่งซ้าย นี่ มีเพื่อนบ้าน เป็นบ้านเพื่อนบ้านค่ะ นะ เนี่ยมันเหมือนเอ่อกำลังทำบ้านจัดสรรโครงการอะไรสักอย่างเลยค่ะ แล้วก็นู่นก็ใช่ ก็เริ่มเข้าสู่เขตเทศบาลพยุแล้ว ส่วนนี้ก็ยังเป็นถนนที่เป็นทางลูกรังแค่สั้นๆค่ะ ประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรนะคะ มาฝั่งตรงนี้ค่ะ ก็ ขับต่อมานิดหน่อยก็จะเป็นถนน คอนกรีตแล้ว นะ นะคะ นี่ก็คือเพื่อนบ้าน ขับรถไม่นานเลยค่ะ จากพิกัดตรงที่เป็นทำเลพื้นที่ที่จะประกาศขายค่ะ มาอีกฝั่งนึงเนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรร <laughs> ขึ้นแล้วหลายโครงการเลยนะคะ <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นบ้านจัดสรร มีโครงการจัดสรรขึ้นแล้วค่ะ โครงการที่หนึ่ง โครงการที่สองกำลังขึ้น นี่โครงการที่สามขึ้นแล้ว เป็นถนนคอนกรีตหมดแล้ว ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว นะคะ เป็นเขตเทศบาลแล้ว นะคะ ขับรถไม่ไกลค่ะ สี่นาที ห้านาทีถึงแล้ว นะคะ โครงการบ้านจัดสรรหลายโครงการเลยนะคะเนี่ย ห้าโครงการด้วยกัน ทำเลใกล้ๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ทุกท่านซื้อ ซื้อจับจองเป็นเจ้าของไว้ ไม่เสียใจแน่นอนนะคะ อืม ท่านใดที่เล็งไว้นะคะ ต้องการจองเพื่อที่จะทำกำไรในอนาคตนะคะ อำเภอพยุห์ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษที่น่ามาลงทุนนะคะ ถ้าต้องการทำสวนทำไร่ ทำสวนเกษตรก็มีพื้นที่เยอะมาก สี่จุดห้า ไร่เป็นพื้นที่ถมแล้วนะคะ อีก สี่จุดห้า ไร่เป็นส่วนของบ่อสำรองน้ำขนาดสองงาน นะ และพื้นที่ทำนา สี่ไร่เศษ โอ้ไม่น้อยเลยค่ะทุกท่าน นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งของถนนขับรถมาถึงเส้นสองสองหนึ่งนะคะ ออกไป เข้าตัวอำเภอพยุห์นะคะ เส้นนี้ ไม่ไกลเลยนะคะ ถึงแล้ว ถึงอำเภอพยุห์แล้ว เนี่ย นะคะ ถึงในตัวโลตัสแล้ว นี่คือเข้าอำเภอพยุห์แล้วค่ะ ถึงโลตัสพยุห์แล้ว คือทุกท่านคะ ที่ผืนนี้เป็นอีกหนึ่งผืนที่น่าจับจองเป็นเจ้าของอย่างยิ่งค่ะ เรานะคะ ซื้อที่นะคะ ราคาไม่ลดมีแต่เพิ่มนะคะ อยู่ได้ถ้าไม่ขาย ทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ส่งตกทอดให้ลูกหลานได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็พี่ขวัญนะคะ ขอนำเสนอที่ดินผืนสวยๆ ราคากำลังพอดีพอดีในเขตนะคะ ใกล้เทศบาล ใกล้อำเภอนะคะ ที่จะเจริญไปในข้างหน้าและที่สำคัญคือ เส้นนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ ขอบคุณที่ทุกท่านรับชมนะคะ ติดตามให้การคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามชมคลิปถัดๆไปจากที่ดินดี by พี่ขวัญ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ